กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะเนี่ยพอกลับเข้ามาเราจะสดชื่นกันแบบนี้ตลอดเวลา
ไม่ตอนที่เพลงมาท่านผู้ชมน้องมวยแอบรำครับ
<laughs>
สนุกกับน้องมวย
มันก็หนูเห็นอาจจะปรบมือแล้วก็รำกันสนุกสนานกันแบบนี้
จะบอกอาจารย์ลำใช่ไหมคือมันความครื้นเครงในชีวิตของพวกเราเนี่ยครับบอกว่าก็มีอารมณ์มีความสุขเพราะเห็น แฟนรายการมีรอยยิ้มกันเจอครอบครัวก็สบายใจเอาความทุกข์ใจไปทิ้งลำโขงซะนะจะได้มีความสุขชื่นสมหวังนะมีสตังค์เยอะๆครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วแล้วพูดถึงรอยยิ้มนะคะต้องบอกว่าใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีรอยยิ้มแล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆเยอะเลยนะที่ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปปันน้ำใจกันหนูจำได้เด็กทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขกันหมดพอหันไปเจอหน้าเด็กคนนั้นก็มีความสุขหันมาเจอตัวเองเราก็มีความสุขเหมือนกัน
ครับ ผมเลยนำภาพดีๆนะฮะมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเป็นของขวัญปีใหม่เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรฮะมีรอยยิ้มกันชั่วนาตาปีนะครับ
ค่ะนะก็เป็นการประมวลภาพนะคะกับโครงการปันน้ำใจให้กับน้องๆนะคะที่ล่าสุดเลยเราไปถึง3โรงเรียนที่จังหวัดนะบุรีรัมย์นะคะก็3โรงเรียนเนี่ยก็แต่ละโรงเรียนน้องๆมีจำนวนไม่มากโรงเรียนหนึ่งก็ไม่เกือบไม่ถึง100 เลยนะแต่ว่าเขามีรอยยิ้มกันแต่ว่าบรรยากาศ
ครับ ไม่ถึงร้อย ครับ
เป็นยังไงบ้างครื้นเครงแค่ไหนรอยยิ้มเป็นอย่างไรชมภาพเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับโอกาสในครั้งนี้นะครับ
นั่งยืนเลยนะครับถ้านั่งแล้วมองไม่เห็นผม ต้องขอสวัสดีนะครับท่าน รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาที่นี่นะครับแล้วก็รวมทั้ง สิ่งของส่วนอื่นนะฮะผมไม่ทราบว่าโรงเรียนที่พื้นที่เนี่ยฮะจะอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างนะถิ่นกันดารพอสมควรแล้วโอกาสเที่ยงครับในสภาพแวดล้อมก็คงจะร้อนกันพอสมควรนะฮะในช่วงหน้าร้อน โอกาสต่อไปก็คงจะมีถังน้ำมาสาด เติมนะครับ มามอบให้ทางโรงเรียนเพื่อเก็บกักน้ำไว้ในช่วงหน้าฝนหรือ มีน้ำประปา จะเป็นน้ำบาดาลก็ตาม ให้เกิดประโยชน์กันนะครับ นี้นะเคยแสดงหนังทางช่องหลากหลายช่องนะช่อง 7 ช่อง 3 และก็เป็นพิธีกรทางช่อง Miracle Channel นะครับน้องม้วยทิตาชาวพยัคฆ์ครับ ทักทายกับน้องๆหนูๆหน่อยนะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยที่อยู่ที่นี่แล้วก็น้องๆก็ต้อนรับเราด้วยการแบบรำนะคะที่สวยงามมากแล้วก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนในวันนี้เนี่ยเราจะมามอบความสุขให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะคะ ที่วันนี้ต้อนรับกันเป็นอย่างดี
เชื่อว่าโครงการของเรานะที่ลงพื้นที่กับน้องมวยนะฮะรวมถึงนะฮะแฟนๆรายการทุกท่านเนี่ยที่แม่สอดที่เชียงรายแล้วที่ล่าสุดก็ที่ วันนี้ก็บอกว่าชื่นใจมากนะครับสิ่งของพวกนี้เดี๋ยววันหน้าเราก็จะมาสนับสนุน แล้วก็คงจะต้องมาฮะมาเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับมานะฮะที่เป็นโรงเรียนมาแน่นะครับขอเป็นเทอมหน้านะครับ ครับทักทายกับน้องหนูๆนะครับเทอมหน้านะฮะเทอมหน้าเราเจอกันไม่ได้อันตรายคือเอามือขึ้นก่อนเลยน้องมวยทำให้น้องดูก่อนสมมุติว่าเป็นลูกศิษย์ครูถาเอาเวลาสวัสดีอ้าวสวัสดีไงสวัสดีสวัสดีพูดด้วย <laughs> ขอไม้สักตัวได้ไหมครับขอไม้สักตัวได้ไหมท่านกรรมการนะฮะท่านนายกเดินมาเราต้องสวัสดีนะฮะเป็นการของเด็กไทยอ้าวสวัสดีสวัสดี สวัสดีผู้ปกครองท่านผอช่วยปรบมือด้วยโลกกัน สวัสดี ผม นี่แหละฮะจะได้
ครับ หลังจาก มอบเสร็จขอเชิญพี่น้องนะครับ ได้
ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สองแต่ว่าท่านรองผู้อำนวยการเขตในพื้นที่ ผมจะเรียกผิดในพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งท่านเองเป็นผู้ใหญ่ใจดีของที่ผมนับถือแล้วก็คุ้นหน้าองค์กรการกีฬา 11โรงเรียนนะครับที่มา เพราะว่าเราเองนะครับจะเน้นเรื่องการศึกษานะเยาวชนของชาตินะแต่ละท่านเนี่ยพอได้ฟังรอยยิ้มนะได้รับน้ำใจไปทุกคนก็มีความหวังสู้ต่อผมจำได้เลยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเด็กเล็กๆเนี่ย แต่พอถอดเขี้ยวเล็บแล้วก็กลายเป็นครูอาถาที่อยู่ในหัวใจของเด็กๆนะฮะทั้งท่านนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองก็ตามเวลาผ่านไปเหนือเขื่อนลำตะคองเนี่ยจะมีพระองค์เนี้ย นะอยู่เหนือเขื่อนเลยออกข้างซ้ายนะเวลามาจากที่กรุงเทพจะอยู่ข้างขวาทางรถไฟอยู่เหนือเขื่อนเลยฮะสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไหนใครอยากได้ยกมือขึ้น โอ้โหเป็นที่เหนื่อยนะเงินเดือนครูไม่ใช่จะเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะผมเชื่อแต่ละท่านเนี่ยก็พร้อมจิตพร้อมใจ
หนังสือขอบคุณนะครับให้กับ ท่านอาจารย์หัตถาครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับครับผม ไหนคือตรงนั้นนะหมดครับ <laughs> หมดแล้วคือหมดหนี้นะครับแต่ที่ไม่ถึงก็หนี้ยังอยู่นะครับ <laughs> แต่ให้เบาบางนะครับเบาบางก็คือ ช่วยเหลือดูแลโรงเรียนแล้ว ท่านยังมีจิตใจที่จะดูแลทุกท่านนะที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนก็เป็นห่วงเป็นใย
สวัสดีครับทุกท่านนะครับนะแล้วก็ต้อง กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะฮะในสถานที่ตรงนี้ท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านศึกษานิเทศนะครับมาติดตามตั้งแต่โรงเรียนแรกๆผมคิดว่านะฮะโรงเรียนไทยเนี่ยน่าจะมีการพัฒนามากกว่านี้เยอะเลยนะแต่ก็ชื่นใจนะไปเห็นสระน้ำสระบัวมีนกร้องเข้ามาเมื่อกี้เขาบอกว่าลึกก็พูดเล่นมีป่ามีอะไรฮะมีลูกรังเข้ามาด้วยนะฮะจนมาเห็นฮะน้องๆหนูๆนะฮะ แล้วก็เห็นน้องตัวน้อยๆน่ารักนะครับความน่ารักก็อยู่ตรงที่นี้นะฮะเดี๋ยวนะฮะวันนี้ก่อนครับนะครับปกติก็เรียกนี่เป็นนายธนาคารนะครับตอนนี้โดนไล่ออกมาแล้วก็มาอยู่ทัวร์ ลองไหมฮะผมมือให้พี่เขาหน่อยหนึ่ง แล้วก็พิธีกรผู้จัดนะฮะจัดรายการเสร็จก็มากันเลยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้นอนกันนะครับน้องเมื่อยเชิญทักทายนิดนึงครับ
ลงไมค์ลงก่อน <laughs> ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณครูที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนเลยวันนี้เราเจอกันนี่เป็นโรงเรียนที่3บอกอยากได้ตุ๊กตาบ้างอยากได้อุปกรณ์การเรียนบ้างนะใครอยากได้บ้าง อยากได้หมดเลย วันนี้ก็เลยจะมามอบให้หมดเลยเหมือนกันคนก็เชื่อว่าน่ารักแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ฟังอยู่คู่กับชุมชนนี้ แล้วก็จะอยู่คู่แบบนี้ไปตลอดเราเองก็สัญญาว่า
หนูรักพ่อรักแม่ไหม
รักค่ะ
รักเท่าไหน
รักสุดเลยค่ะ
โอ้โห ตบมือหน่อยรักที่สุดเลยเอาละคุณครูอาขาก็รักหนูที่สุดในการวันนี้
ฝั่งนี้ มือซ้ายยื่นมือซ้ายมา ต่อไปยื่นมือขวาออกมา ประกบไว้มือซ้ายมือขวาทำอย่างนี้ทำเหมือนที่นี่ตัวอย่าง เห็นไหมเห็นไหม จับไว้แน่นๆมือห้ามหลุดนะไหนลองบิดขึ้นมาดิบิดขึ้นมาบิดได้ไหมบิดนี่บิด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 ขึ้นมาให้ได้อย่างนี้ บิดได้แล้วไปฝั่งนู้นแล้ว หนึ่ง สอง ห้าเมื่อกี้พี่ว่ายังไงนะครับ สามสี่ ระวังระวังระวัง อ๋อ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง
เอาเตรียมพร้อมใส่ปากเอ้า1 2 3ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขาเสียบก้นฝาร้อนจริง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 ร้อนจริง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 ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขาร้อนจริงจริงช่วยร้องด้วยร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง3 โมงข่าวกว่าจะไป101เอ้าไม่หยุดเลยวันนี้เรามาพบกันเอ้าเธอและฉันมาพบกัน มาพบกันสวัสดี
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงพรทิพย์ลุยพงศ์วันนี้พวกหนูดีใจมากที่พวกท่านได้มาบริจาคสิ่งของให้พวกหนู พวกหนูขอสัญญาว่าจะ ใช้สิ่งของที่พวกท่านนำมาบริจาคให้เป็นประโยชน์ที่สุด มาสละเวลานำของมาให้ พวกหนูไม่มีอะไร พวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณ พวกหนูไม่มีอะไรจะตอบแทนได้นอกจากขอบคุณ
และตอนนี้นะคะมันก็อยู่กับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะที่ดูแลในพื้นที่ของอำเภอนางรองนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะท่านรอง นะเดี๋ยวต้องขออนุญาตพูดคุยนิดนึงเพราะว่ามาถึงที่นี่เลยนะได้รับการต้อนรับจากท่านรองด้วยนะแล้วก็รวมไปถึงน้องๆหลายๆคนในเขตพื้นที่อำเภอนางรอง ท่านรองดูแลในพื้นที่ทั้งหมดเลยไหมคะ
กับตัวผมเองดูแลใน area ในอำเภอนางรองทั้งหมดนะครับซึ่งมีโรงเรียนประถมอยู่ 58 โรงเรียน
อืม
นะครับซึ่งโรงเรียนบ้านหนองสโหนแห่งนี้ ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะ ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นโอกาสดีนะครับทาง
อืม ค่ะ
Miracle Channel กับทางมูลนิธิหัตถธรรม
ค่ะ
ได้เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับเป็นการให้โอกาสเด็กๆน้องๆของเรานะครับได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราจะรอในเรื่องของงบประมาณ จากสปท.อย่างเดียวมันก็คงจะไม่พอ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโรงเรียนใน ของสปท.เองก็มีอยู่ทั่วทุกหมู่บ้านเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นจุดแข็งของหมู่บ้านที่ท่านผู้บริหารคุณครู องค์กรส่วนท้องถิ่นแล้วก็กรรมการสถานศึกษาที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ค่ะ
นะครับถึงขนาดนั้นก็ยังไม่เพียงพอนะครับอันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ทางมูลนิธิมาให้ ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนต่างๆครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
คือต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นทั้งหลังคาเป็น โรงสันทนาการแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่นี่เป็นดินลูกรังเลย
ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วก็น้องๆเองหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นลูกหลานชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงกัน
ครับ
ฉะนั้นกว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าวันนี้ท่านรองเองเห็นภาพบรรยากาศนี้ก็รู้สึกปลื้มใจเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะแล้วก็วันนี้ทางของทางอาจารย์หัตถาแล้วก็รวมถึงแฟนๆรายการก็นำอุปกรณ์การเรียนการกีฬาแล้วก็รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ด้วยจะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ตรงนี้จะเขาจะได้รับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มาผนวกกัน
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโอกาสเขา
ค่ะ
นะครับที่จะได้รับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นของเล่นไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การศึกษา
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับที่
อา
อาจจะให้เขาได้เรียนรู้
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับและเขามีโอกาสได้ทัดเทียมกับ เพื่อนกับคนอื่นโรงเรียนอื่น
ค่ะ
นะครับ
งั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้ท่านรองฝากอะไรถึงหลายๆท่านที่เขาช่วยกันบริจาคอุปกรณ์การเรียนการศึกษามาหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านทางอาจารย์หัตถานะครับเป็นประธานมูลที่ หัตถาธรรมนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับยังเห็นความสำคัญของเยาวชน นะครับที่จะเป็นกำลังของชาตินะครับพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า นะครับขอบคุณทาง Miracle Channel เองนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับรวมทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแทนเด็กๆแทนลูกหลานของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านรองเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่ไม่ใช่ว่าหลายๆคนก็ยังคิดถึงอยู่อาจารย์ก็ยังคิดถึงอยู่เลย
ครับ หายคือไม่ห่างหายไปไหนเลยเวลาเรามาระลึกนึกถึงนะฮะน้องแต่ละโรงเรียนเพราะว่าที่ไปที่เชียงรายนะฮะหรือแม้แต่ที่แม่สอดแล้วก็มาถึงเนี่ยที่นางรอง
ค่ะ
ผมว่าแต่ละรอยยิ้มเนี่ยมันเป็นของขวัญกำลังใจที่พวกเราเนี่ยครอบครัวมิราเคิลต้องเดินต่อสานฝันปันน้ำใจอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่ารอบปีนี้น้องๆอีกหลายโรงเรียนนะคะครูหัตถาจะลงพื้นที่อย่างแน่นอนนำอุปกรณ์การเรียนการกีฬาไปมอบให้ซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านเองก็ร่วมกันนะนำมามอบให้เช่นเดียวกันแล้วก็รวมไปถึงใครที่อยากจะไปร่วมนะร่วมคาราวานกับเราเนี่ยเดี๋ยวใกล้ๆคงได้มาบอกกล่าวกันเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปคงจะได้มีโอกาส
ครับ
นะไปอีกหลายโรงเรียนเลยนะคะฉะนั้นอย่าทอดทิ้งเขาเพราะว่าเขาคือกำลังแล้วก็คืออนาคตของชาติจริงๆและอย่างที่อาจารย์ได้มอบทั้งอุปกรณ์การเรียนการกีฬาไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าดีกว่านะช่วงหน้าหลายๆท่านยังสามารถส่ง
ครับ
SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันกับวันนี้นะคะใครที่ส่ง SMS เข้ามามีโอกาสได้รับหยกคชสารเรียกทรัพย์ดับหนี้ทวีโชคประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายๆรายการเลยแล้วก็รวมไปถึงตำราความเชื่อโบราณนะคะช่วงหน้าจะมาฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาค่ะของบรมครูปู่ฤาษีโคตรบุตรนั่นเองพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผม